ไอ้บ้านี่มันกระจอกจริงๆอ่อนแอปวกเปียก
โอ้โหแต่แค่นี้เองเหรอวะไออ่อนหัวเหลือง แค่นี้แกยังฝันว่าเป็นฮีโร่ได้ไงกัน
ไม่มีแม้แต่เป็นยังไงอ่อนปวกเปียกจะคิดว่าจะหาเพื่อนเล่นด้วยอีก ไอ้
ว้า
ไอ้กาก
กางอ่อนแอ
เฮ้ยว้าเฮ้ยว้า
ไอ้กาก
กระจอก
เฮ้ย
นี่พวกแกน่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
ไอ้พวกกระจอกพวกแกนี่มันสันดานเสียจริงๆมารังแกคนที่อ่อนแอกว่าอย่างนี้ได้ยัง
หมูฝ่าแล้วบ้างเพื่อนมีเสียงอะไรนั่นเลย
ไอ้ทำไมวะ
ไงฮะ
ไอ้
ไอ้
เอ้ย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 
ไอ้ไอ้ ไอ้เดี๋ยวเหอะ
ใจไป
ขอโทษครับพี่
อย่าไปไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย หน่อย ทำกูแสบกันไปแล้วนะ เดี๋ยววันหลังพวกฉันจะมาเอาคืนแกเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ใช่ใช่ใช่ ฝากไว้ก่อนเถอะ พวกฉันวันนี้พวกฉันอ่อนให้เฉยแหละ
เฮ้ยหยุดพูดมากได้แล้วเพนเถอะพวกเราวิ่งเร็ว
เดี๋ยวบอกเลยฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะเอามาคืนแก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะมาคืนเนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะวิ่ง
เดี๋ยวพวกฉันมาเอาคืนเนี่ยไอ้ปีศาจเอ้ยไอ้ปีศาจเอ้ย
ปีศาจเอ้ยปีศาจเอ้ย
ปีศาจได้
เป็นปีศาจแล้วมันหนักหัวบิดามารดาพวกแกหรือไงวะ แล้วนายจะร้องให้ไปถึงไหนกัน ทำไมไม่ส่งพวกมันกลับไปล่ะ ตอนที่เป็นผู้ชายแท้ๆไม่ได้เรื่องเลย
ขอโทษครับ ผมขอโทษ และนี่แหละ คือเหตุผลทำไมถึงมนุษย์ต้องแข็งแกร่งขึ้น ฉันอยากแข็งแกร่งเหมือนคนอื่นเขาบ้างจัง